สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาเจอกับ Tati Tarot อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปของวันพฤหัสนะคะ ในหัวข้อแล้วแต่ไพ่จะบอกไม่ว่าเราจะเปิดเจออะไรนะคะ จากไพ่10ใบแล้วก็เป็นไพ่ข้อความต่างๆ จากจักรวาลอีก2ใบรวมเป็น12ใบ ไม่ว่าอะไรจะออกมาก็ตามเรื่องความรัก เรื่องการงานการเงินก็จะมาอยู่ในไพ่ใบนี้นะคะ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่ามันเป็น Collective นั่นเอง สามารถดูได้ทุกราศีเช่นเคยเลยนะคะ แล้วก็คลิปของเราก็จะเป็น Timeless เช่นกันดูเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ ถ้ารักกันชอบกันนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะ เวลาที่เราอัปเดต อัปโหลดคลิปใหม่ๆ คุณก็จะได้รับการแจ้งเตือน แล้วก็เข้ามาดูแบบไวๆเลยจะได้ไม่ต้องรอหลายวันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยขอบคุณทุกทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนทางช่องมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการติดตามแชร์คลิปดูโฆษณาให้ Super Thanks รวมไปถึงไปอุดหนุนไพ่ซื้อไพ่ต่างๆ รวมไปทั้งของที่เราทำเล็กๆน้อยๆขายอยู่ใน Shopee ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเลย โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้เรามาดูดีกว่าว่าไพ่เขามีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้างนะจ๊ะ ค่ะมาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่า ตอนนี้ก็มีไพ่รอเราอยู่แล้วนะคะ ทั้งหมดเป็นไพ่ทาโร่10ใบ แล้วก็ไพ่ข้อความอีก2ใบ เรามาเริ่มที่ไพ่ทาโร่ก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบที่1แถวแรกเลยแถวบนนะคะ The Magician Upright ไพ่ใบที่2นะคะ The Sun Reverse ไพ่ใบที่3 Eight of Swords Upright ใบที่4นะคะเลข5 Five of Cups แล้วก็ใบต่อมา The Moon มาดูแถวล่างกันบ้างนะคะ ใบแรกของเราเลยก็คือ Two of Swords แล้วก็ใบต่อมา Three of Cups Reverse ทั้งคู่เลยนะคะ แล้วตามด้วยไพ่ใบที่8นะคะ Queen of Wands Upright จากนั้นต่อด้วยไพ่ Chariot Upright แล้วก็ใบสุดท้ายนะจ๊ะ Nine of Swords อ้าวไพ่บอกว่านะตอนนี้เลยนะจ๊ะแลดูเหมือนว่าคุณกำลังกล้ากลัวๆกับบางสิ่งบางอย่างซึ่งอันนี้นะเป็นไปได้ทุกสิ่งอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณกลัวก็คือคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรแล้ว น่าจะปังนะปังไม่ได้พังนะปังคือทำแล้วได้ดีทั้งเรื่องคนรักเอ่ยการงานเอ่ยต่างๆนานาแล้วหลังจากนั้นคงจะมีใครสักหนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่งคนนะคะที่จะพยายามหยุดยั้งคุณไว้ เราจริงๆนะเราไม่ค่อยอยากจะใช้คำว่าอิจฉาเลยอะ แต่มันเหมือนเขาไม่ค่อยอยากเห็นคุณได้ดีกว่าเขาเราใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ แล้วทีนี้อาจจะมีคนที่หวังดีกับคุณมากไป <laughs> หรือภาษาบ้านๆเรียกว่าเผือกอะค่ะคอยมาตินั่นตินี่กับคุณอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ใช่แล้วมันก็สะสมมาเรื่อยๆจนมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะขยับตัวทำอะไรอีกเลย ทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็จะคอยมีคนมาจับผิดอยู่ตลอดเวลามันเลยทำให้คุณรู้สึกเกรงๆและรู้สึกว่า ถ้าเราทำแบบนี้เดี๋ยวคนจะว่าเราอีกไหมถ้าเราทำแบบนั้นคนจะว่าเราอีกหรือเปล่าแล้วมันมาอยู่ในจุดที่ทำให้คุณรู้สึก เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนอะไรอะไรมันจะค่อนข้างมาที่คุณหมดเลยว่าถ้าคุณทำแบบนี้ไปนะคุณจะเสียดายทั้งๆที่จริงๆทำไปแล้วคุณไม่ต้องเสียดายหรอกแต่ที่มันเกิดขึ้นคืออาจจะมีคนรอบๆข้างคนใดคนหนึ่งอย่างที่เราบอกนะคะขาเผือก ที่หวังดีมากไปเช่นมาตินั่นมาว่าเนี่ยไอ้นู่นก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ดีคอยจับผิดคอยนั่นนี่อยู่เรื่อยจนในที่สุดคุณ คิดว่าอะอยู่ใน safe zone ของตัวเองก็ดีอยู่นิ่งๆไปก็ดีแต่ไพ่บังเอิญนะคะไพ่บอกว่า ไม่ควรทำต่อไปอีกแล้วเพราะสิ่งที่คุณปรารถนาคุณอยากได้มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเอ่ยหรือเรื่องอะไรอะไรเอ่ยนะคะ มันยังมีจุดไปที่ดีเพราะฉะนั้นไพ่บอกให้เชื่อมั่นในตัวเองเพราะสุดท้ายแล้วมันจะไม่มีใครมาหยุดยั้งความปังปุริเย่ในตัวคุณได้เลยนะ แล้วตอนนี้เองนะคะไม่รู้ว่าคุณไปได้กำลังวังชามาจากไหนหรือกำลังใจที่ดีจากไหนมาไม่ทราบ มันทำให้คุณเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักมันสูญเสียเวลาไปเพราะคุณมัวแต่ กังวลว่าคนนู้นจะว่าอย่างนี้คนนี้จะว่าอย่างนั้นด้วยหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นมานะจุดนี้มันเหมือนคุณตื่นรู้แล้วคุณก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่ามันมีตั้งเยอะตั้งแยะมากมายเลยนะที่คุณต้องสูญเสียโอกาสไปเพราะคุณมัวแต่มานั่งเกรงใจคนอื่น หรือมัวแต่จะมาคิดว่าถ้าเราทำอันนี้ไปมันจะต้องมีดราม่าตามมาคนนั้นจะต้องอย่างนั้นคนนี้จะต้องอย่างนี้ ถามว่าคุณกลัวหรือคุณแคร์ความรู้สึกคนอื่นไหม เราใช้ว่าเกรงใจดีกว่าอย่างที่บอกเกรงใจและไม่อยากให้มันเกิดขึ้นไปในทิศทางที่ไม่ดี แต่มาถึงตอนนี้นะคะพอเรามาดูที่ไพ่ข้อความกันบ้างเนาะ ไพ่บอกว่าให้ทำอารมณ์จิตใจความคิดความรู้สึกต่างๆให้มัน balance กันมากที่สุดนะคะเพราะว่าวิบากกรรมหรือสิ่งต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งการที่คุณอาจจะไปถูกคนอื่นกระทำมาในทิศทางที่ไม่ดีเช่นเอาไปเมาส์ลับหลังว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนั้นคุณทำอย่างนี้เพื่อลดทอนกำลังใจหรือลดทอนความมั่นใจในตัวของคุณให้มันน้อยลงเพื่อที่ เขาจะได้เห็นคุณเป็นผู้แพ้แล้วคุณก็ทำอะไรไม่สำเร็จเพราะอะไรเอ่ยเพราะคุณไม่ได้ลงมือทำแล้วทำไมถึงไม่ได้ลงมือทำนั่นเป็นเพราะว่าคุณก็มัวกังวลว่าถ้าคุณทำลงไปคนจะว่าคุณอีกไหมนู่นนี่นั่นอีกไหมนะคะ ทีนี้ ในไพ่ข้อความ2ใบนอกจากจะบอกว่า ความยุติธรรมกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว อย่างเดียวไม่พอนะคะไพ่แนะนำให้คุณน่ะถึงเวลาที่ควรจะต้องเป็นตัวคุณเองแล้วโดยที่ไม่ต้องไปแคร์ปากคนอื่นว่าเขาจะพูดกับเรายังไงเขามีปากให้เขาพูดไปเลยค่ะให้เขาพูดไปเลยอยากจะพูดอะไรให้พูดไปอยากจะให้เขามาจับผิดอะไรให้เขาทำไปตราบใดที่คุณเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องไปห่วงแล้วเดี๋ยวพลังงานชีวิตจะปรับเปลี่ยนเพราะจากหน้าไพ่นี่คือมันเริ่มมีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาแล้ว เอาง่ายๆเลย ถ้าจะต้องฉายเดี่ยวหรือมีความรักแล้วมันห่วยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไปไม่ไหวคุณต้องถอยระหว่างนี้ถอยไปนะคะไม่ต้องเอาใครก็ได้เพราะไพ่บอกว่าคุณมีพลังงานของความเป็นผู้นำและถ้าเป็นเรื่องของความรักพลังงานที่ส่งออกไปให้คนภายนอกเห็นมันจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกปล่อยวางตรงนั้นได้ไม่ต้องไปเสียอกเสียใจหรือเสียดายหรือระแวงกับสิ่งที่มันจบไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าไปเจอความรักที่ไม่ดีมาก่อนนะคะให้บอกตัวเองไว้ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนเกิดมาเพื่อทำสิ่งเลวร้ายเหมือนเดิมซ้ำๆกับคุณและจะต้องบอกตัวเองด้วยว่าถ้าคุณไม่อยากให้คนอื่นทำแบบนั้นกับคุณ คุณจะต้องปิดโอกาสทุกเส้นทางที่จะทำให้เขากลับเข้ามาหรือเข้ามาใหม่เพื่อที่จะมาทำร้ายคุณแบบเดิมๆด้วยนะคะเพราะอย่างที่เราบอก คุณเองคุณก็ปล่อยให้คนอื่นทำร้ายคุณเช่นกันแล้วถ้าคุณไม่อยากให้ใครมาหยุดยั้งความเจริญก้าวหน้าหรือการเติบโตในความรักการงานการเงินคุณจะต้องหยุดสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวคุณเองก่อนคุณจะต้องกล้าที่จะก้าวออกมายืนหยัดเพื่อตัวเองนะคะอันนี้เราไม่ได้หมายความคุณขี้ขลาดนะแต่อย่างที่เราบอกคือ เราใช้คำว่าเกรงใจคนอื่นมากจนเกินไปเราไม่อยากใช้คำว่าแคร์ความรู้สึกคนอื่นหรือกลัวว่าคนอื่นจะมองว่ายังไงเพราะมันไม่เหมือนกันแต่ในกรณีนี้มันหมายถึงว่าบางทีก็เกรงใจเขามากไปเช่นเขาก็ดีอย่างนั้นนะเขาก็อย่างนี้อย่างโน้นอะไรก็ว่าไปคือเหมือนคุณหาเหตุและผลให้ บุคคลที่เข้ามาทำไม่น่ารักกับคุณน่ะให้ดูเป็นคนที่ดีขึ้นนึกออกไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะคะ ไปจัดการกับความคิดของตัวเองในส่วนนี้ซะเพราะเท่าที่ดูคือหลายๆอย่างมันก็เริ่มจะดีขึ้นมาแล้วล่ะพลังงานชีวิตก็เริ่มปรับเปลี่ยนถ้าต้องการความรักที่ดีขอแค่กล้ากว่านี้ คำว่ากล้าในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทุ่มเททั้งหมดที่เรามีให้เขาหมดเลยไปวิ่งตามเขาไม่ใช่นะกล้าในที่นี้คือ กล้าคิดและกล้าที่จะทำในสิ่งที่มันถูกต้องถ้าการตามเขามากเกินไปมาทำให้คุณดูแย่และเขายิ่งไม่สนใจคุณถอยมันออกมาค่ะ แล้วก็มีสติเยอะๆเนาะ ไปปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองซะเพราะเราเห็นจากหน้าไพ่แล้วว่าถ้าคุณกลับมาเป็นตัวตนของคุณเองจริงๆคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรแล้วสุดท้ายเราไม่มีใครหยุดคุณอยู่ได้เลยเพราะชีวิตคุณจะไปพบไปเจอแต่สิ่งที่คุณอยากจะได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องเป็นการกระทำโดยที่ไม่เบียดเบียนใครแล้วไปปรับความคิดนิดหนึ่งพอจากหน้าไพ่ยังแอบมีความคิดงอแงแบบเด็กๆอยู่เนาะ ลองไปปรับดูนะคะเพราะเท่าที่ดูคือ เริ่มมาถูกที่ถูกทางแล้วก็อีกอย่างที่ต้องปรับก็คือบุคลิกภาพที่แสดงออกไป อย่าเอาความน่าสงสารเอาความทุกข์เป็นจุดขายให้มีความร่าเริงสนุกสนานมากกว่านี้เติมรอยยิ้มให้ตัวเองเยอะๆเพราะดูรอยยิ้มเสียงหัวเราะหายไปทุกอย่างที่เป็นไปคือทำให้คนอื่นรับพลังงานว่าโอ๊ยถูกกระทำเป็นเหยื่อตลอดไม่ดีนะคะ ลุกขึ้นมาเป็นคนที่กระทำมันบ้างเราอะไม่ค่อยอะไรกับใครมากมายนะเราใช้โอกาสคนแต่ถ้าใครมาซ้ำๆซากๆกับเราเราก็ฆ่าทิ้งไม่เหลือเหมือนกันเพราะฉะนั้น ให้มันมี limit นะคะเนาะ มี limit <laughs> ชีวิตเกินร้อยมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย อ่ะนั่นแหละลองไปดูเพราะเท่าที่ดูพลังงานเริ่มดีแล้วล่ะเนาะโอเคนะคะประมาณนี้เดี๋ยวมันจะยืดยาวจนเกินไปเหมือนที่เราบอกแหละเราไม่ชอบทำอะไรที่มันดูยืดเยื้อเอาเนื้อเนื้อพอนะจ๊ะเอาเป็นว่าละกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวอย่างไรซะ เจอกันคลิปต่อไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่สนับสนุนทางช่องดูโฆษณาให้ดู อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มยอดวิวแชร์คลิปแล้วก็ Super Thanks ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากจริงๆเลยยิ่งแชร์คลิปไปเยอะๆเพื่อนจะได้เข้ามาดูเพิ่มยอดวิวจะได้เยอะๆนะคะโอเคไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะMend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ63 ใบราคา639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ
โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ